ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางครับยกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์ชนิด มาชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิด 10 บาทมา 4 เหรียญ4 ปีพศนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้สะสมหากันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะน่าจะสะสมนะครับสำหรับนักสะสมเหรียญถ้าผู้ที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญรุ่นอะไร เริ่มต้นที่เหรียญรุ่นแบบไหนนะครับแสงเทียนขอแนะนำให้เป็น4เหรียญ4รุ่นนี้ก่อนเลย เนื่องจากว่าเป็นยอดผลิตที่ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับจะยอดผลิตที่ บางรุ่นก็มียอดผลิตที่เยอะนะครับ หาง่ายตามท้องตลาดตามร้านกาแฟทั่วไปก็มี หรือว่าตามวินมอเตอร์ไซค์ตาม ร้านโชห่วยนะครับ อาจจะพบเจอกันได้เยอะนะครับสำหรับเหรียญทั้ง4รุ่นนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับ เหรียญ 10 บาททั้ง 4 ชนิดนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ 10 บาทครับ ปีพุทธศักราช 2546 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้สะสมนะครับ เนื่องจากว่าราคาก็ค่อนข้างจะ ดูดีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราคาของเหรียญนะครับ เราก็ ควรจะมาดูข้อมูลของเหรียญกันนะครับ ว่ามีลักษณะความเป็นมายังไงนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับจะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะเป็นอักษรเบรลนะครับ ซึ่งจุด4จุดนี้ครับก็คืออักษรเบรลซึ่ง มีความหมายบอกว่า10นะครับ ซึ่งมีไว้ก็เพื่อ ที่จะอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับ คนพิการทางสายตานะครับ ได้รับรู้นะครับว่าเหรียญชนิดนี้เป็นเหรียญประเภทไหนนะครับ คือจุดข้างบนก็คือความหมายของหมายเลข10นะครับ4จุดข้างบน ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2546 นั่นเองนะครับ สำหรับยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้ครับอยู่ที่ 49 ล้านนะครับ 292,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่ขี้ริ้วขี้หรี่ครับ ไม่ถือว่ามากไม่ถือว่าน้อยนะครับ แต่เรื่องราคาสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะหายห่วงนะครับ ราคาที่ประเมินไว้ก็คือ ราคาเหรียญละ 150 บาทนั่นเองนะครับ เป็นราคาที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับสำหรับเหรียญ รุ่นปีพศเหรียญ 10 บาทนะครับ ปีพศ 2546 ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ค่อนข้างจะใหม่ แต่เนื่องจากว่ายอดผลิตมา ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ราคาเลยสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศ 2548 นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะมียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เรา จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ถ้ายังไม่ทราบ ข้อมูลยังไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญรุ่นไหนนะครับ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้เริ่มสะสมกัน เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญก็ ทั่วๆไปก็คล้ายๆกับปีพศ 2546 นะครับ นั่นก็คือ เป็น เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ โลหะนี้ก็เป็นสี ขาวและสีทองนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันครับก็คือพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ ส่วนที่แตกต่างก็คือครับด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นพ.ศ.ที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2548 นั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่111ล้านนะครับ491,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับจำนวน100 กว่าล้าน จึงเป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มสะสมกันเนื่องจากว่าเหรียญหายากก็หายากกันซะเหลือเกินนะครับ เหรียญหายากก็แทบจะไม่มีนะครับ จึงอยากจะแนะนำครับและอีก อย่างนะครับเหรียญรุ่นกษาปณ์รุ่นปี รุ่นของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ มีข่าวออกมาว่าทางกรมกษาปณ์ครับได้เรียกเก็บคืนขึ้นไปเป็นบางส่วนแล้วไม่แน่ไม่นอนครับในจำนวนที่ผลิตที่แสงเทียน นำเสนอออกไปนี้นะครับ ว่าจะอยู่ครบกันหรือเปล่าครับสำหรับเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพ.ศ.สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ80 บาทนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้ราคาเหรียญที่สูงมากกว่านี้นะครับ ให้ไปมองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งมีลักษณะพิเศษยังไง พี่ๆน้องๆก็ น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2547 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ราคาก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เราก็มารับชมข้อมูลกันก่อนนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีครับ สีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนี่ครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังครับก็คล้ายๆกันครับกับ2 พ.ศ. ที่ผ่านมานั่นก็คือตรงกลางเหรียญก็มีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วนบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งอักษรเบลมัน ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับ ที่มีไว้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้พิการทางสายตาจะได้รู้ราคากันนะครับ เบื้องล่างครับก็จะมีเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ ส่วนที่แตกต่างก็คือพ.ศ. ที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพุทธศักราช 2547 นั่นเองนะครับ สำหรับยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้ครับยอดผลิตอยู่ที่ 62 ล้านนะครับ 689,000 เหรียญครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่ถือว่าน้อยไม่ถือมากๆนะครับกำลังสวยกำลังน่าเก็บนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินไว้จึง ราคาก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้ก็คือ ราคาเหรียญละ100 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวแต่ถ้าพี่น้องครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ อยากจะให้พี่ๆน้องๆครับไปมองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ นั่นก็คืออาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลัง หรือเหรียญที่เป็นลักษณะไส้แตกนะครับขอบซ้อนอะไรต่างๆนานา ซึ่งมีราคาซื้อขายกันขึ้นมาจริงๆแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าความหายากง่ายของเหรียญนะครับราคาก็อาจจะเป็น500 600 700 หรือ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามของ ความแปลกนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญ ปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้ พี่ๆน้องๆนะครับได้เริ่มสะสมกัน เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญโดยทั่วไปก็คือคล้ายๆกันนะครับก็คือเหรียญเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับก็คือตรงกลางเหรียญครับจะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนก็จะเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งอักษรเบลนี้นะครับก็จะมี ความหมายนะครับว่า10นะครับซึ่ง จะเป็นเครื่องหมายที่อำนวยความสะดวกนะครับให้กับคนพิการทางสายตานะครับได้รู้จักราคาของเหรียญนี้นะครับ เบื้องล่างก็จะเป็นเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับที่ส่วนที่ไม่เหมือนใครนะครับก็คือ ด้านขวาครับ นั่นก็คือปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับ ก็คือปีพุทธศักราช 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพุทธศักราช 2545 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 61 ล้านครับ 333,000 เหรียญนะครับ นั่นเป็น ก็คือยอดผลิตที่ ไม่ถือว่ามากไม่ถือว่าน้อยนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่120 บาทนะครับต่อเหรียญ ถามว่าทำไมราคาถึง ถูกกว่าปีพ.ศ. 2546 เพราะว่าพ.ศ. 2546 นั้นตกราคาอยู่ที่150 บาท นั่นก็เป็นเพราะว่าปีพ.ศ. 2546 นะครับมียอดผลิตที่ น้อยกว่าปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนนำทางแนะนำให้ พี่ๆน้องๆนะครับไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกิน ซึ่งจะว่าเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับมีราคาซื้อขายกันขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าสภาพของเหรียญนะครับความสวยงาม ความหายากหาง่ายของเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญที่ว่าหายากติดลำดับนะครับ ราคาอาจจะถึง 1,000 1,200 1,300 เผลอๆจะ 1,500 บาทนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทางสวัสดีครับ